สวัสดีค่ะ PimChaya อเมริกามาแล้ว วันนี้จะพาทุกคนไปดู วิตามินนะคะ เรามาที่แรกก่อนที่ห้าง CVS ร้านขายยานะคะ Pharmacy CVS วันนี้จะมา ซื้อเมลาโทนิน เมลาโทนินก็คือ ไม่ใช่ยานะคะ แต่ว่าเป็นเหมือนอาหารเสริม ที่ช่วยให้ เรานอนหลับสบายขึ้น นะคะ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับแบบ ตื่นกลางคืนแล้วก็นอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทาน เขาก็จะมี 3 มิลลิกรัม 5 มิลลิกรัม 10 มิลลิกรัมนะคะ อันนี้ที่ดิฉันใช้ประจำก็ 5 มิลลิกรัมนะคะ 5 มิลลิกรัม 1 เม็ดก่อนนอนนะคะ รับรองหลับสบายมากๆเลย อันนี้ใช้ประจำเลยนะคะ ก็100 แคปซูล นะคะ ก็ประมาณ 10 11 12 เหรียญค่ะ แล้วก็ ส่วน ทางนี้ก็จะเป็นวิตามินซีนะคะ วิตามินซีช่วยเสริมภูมิต้านทานนะคะ แล้วก็เมลาโทนินนี่อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ยี่ห้ออื่น มีหลายยี่ห้อนะคะ มีหลายยี่ห้อเนี่ยค่ะ กลุ่มนี้นะคะดิฉันชอบมากเลย เพราะว่าผู้หญิงเราเนาะ hair skin คือผมผิว แล้วก็เล็บนะคะ แล้วก็มีคอลลาเจน ราคาที่นี่นะคะก็ประมาณ 500 600 700 อะไรประมาณนี้นะคะ คอลลาเจน ถัดมานะคะ มาเดินอีกห้างหนึ่งนะคะ เป็นห้าง Kroger นะคะ ก็มี pharmacy เหมือนกันนะคะ ห้างนี้ก็มี วิตามินเยอะเลยนะคะ อันนี้สำหรับเด็กโปรไบโอติกเนี่ยสำหรับขับถ่ายดีนะคะ อันนี้เขาลดราคานะคะ ก็เลยถ่ายหยิบขึ้นมาให้ดู มีอะไรบ้างอะวิตามิน B complex นะคะ มีแคนเบอรี่นะคะ แคนเบอรี่นี่ช่วยให้บำรุงสมองสายตานะคะ แล้วก็ เสริมภูมิต้านทานด้วย วันนี้ไนอาซินนะคะ ช่วยในเรื่องของ เกี่ยวกับระบบประสาท แล้วก็เรื่องของ ความดันด้วยนะคะ มีเมลาโทนิน อันนี้วิตามิน B12 วิตามิน B12 นะคะ เมลาโทนินตัวนี้เคยใช้นะคะ ก็ดีเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็น กัมมี่ ส่วนตัวนี้แมกนีเซียม แมกนีเซียมเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ ทำให้กระดูกแข็งแรง ช่วย ระบบความดันโลหิตให้ปกตินะคะ ทั้งยังช่วยในเรื่องของ หลอดเลือดหัวใจด้วยนะคะ แมกนีเซียมบำรุง กระดูกนะคะ ส่วนกลุ่มนี้จะเป็นของเด็กๆนะคะ วิตามินรวมสำหรับเด็ก ก็จะมีทั้งแบบเป็นเม็ด และก็แบบ เป็นกัมมี่เหมือนกับขนมอะนะ หลากหลายมากเลยนะคะ ของเด็กๆ เด็กคนไหนที่ไม่ชอบกินผัก เขาก็จะมีวิตามินรวมแบบโปรไบโอที่มันมีโปรไบโอนิก ก็คือช่วยให้ขับถ่ายง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตัวนี้เป็น โปรตีนนะคะ โปรตีน วานิลาโปรตีน ช็อกโกแลตโปรตีน โปรตีนนี่ก็สำคัญสำหรับทุกคนนะคะ ทุกเพศทุกวัยนะคะ เราทานโปรตีนไม่พออยู่แล้ว เราต้องใช้อาหารเสริม ตัวนี้เป็นกลุ่มออร์แกนิก ก็จะมี ของเด็ก ของผู้หญิง ของผู้ชายแยก นะคะ นี่มีแคลเซียม มี เยอะเลยนี่ของผู้ชายนะคะ ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชาย ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิง สำหรับเด็กเขาก็จะแยก นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง ดู ออกแบบขวดน่ากินน่าใช้เลย มีโอเมก้า3 มีวิตามินรวมอะค่ะ ใช่ วิตามินรวม มี Woman Formula แล้วก็ มีผู้ชาย มีผู้หญิง นะคะ มีโอเมก้า3 มีวิตามินดี อันนี้เป็นวิตามินซี นะคะ เห็นไหมคะ หลากหลายมากเลยนะคะ ก็ <laughs> เยอะมาก หลายยี่ห้อมาก แล้วก็ที่นี่เขาจะทำงานวิจัยออกมาเนาะ ในเรื่องของ วิตามินอาหารเสริมเนี่ย เขาก็จะกินกันเป็นกำๆเลยค่ะ แต่ละวันนี่คือ1กำมือนะคะ หลายๆเม็ดเนี่ย <laughs> แล้วก็กินกันนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ ดิฉันอาศัยอยู่ที่บ้านนี่ก็มีคนแก่ มีวัยรุ่นเนาะ เขาก็กินอาหารเสริมกันตั้งแต่เด็ก แล้วก็คุณยายก็กินอาหารเสริมเยอะมากค่ะ ยิ่งแก่ยิ่งกินเยอะนะคะ เชลฟ์ต่างๆเนี่ย ในห้างในร้านนี่ก็ ยี่ห้อนี้ก็ดีนะคะ ยี่ห้อนี้ One a day ก็คือ 1 เม็ดต่อวันแล้วจบเลยนะคะ ดี เม็ดเดียวจบ นะคะ ต่อมาวิตามินดีนะคะ วิตามินดีนี่ก็เป็นกัมมี่วิตามิน คือเป็นเหมือนกับขนม นะคะ ช่วยในเรื่องของกระดูกแล้วก็เสริมภูมิต้านทาน ตัวนี้จะเป็นผมผิวเล็บนะคะ อันนี้ของเด็ก อันนี้ของเด็ก แล้วก็ตัวนี้สำหรับคนท้อง นะคะ คนท้อง ก็ต้องบำรุงเป็นพิเศษเนาะ ก็ราคาก็ประมาณ 500-600 บ้านเรานะคะ ส่วนวิตามินเด็กก็ราคาก็ 200 ถ้า 6.99 ก็ 200 บาทประมาณนี้นะคะ อันนี้บำรุง เกี่ยวกับ ธาตุเหล็ก เสริมธาตุเหล็ก เสริมวิตามิน บำรุงกระดูก บำรุง วิตามินรวมเลยนะคะ ของเด็กๆมีหลากหลายมาก หลายยี่ห้อ ก็จะมีทั้งแบบเป็นเม็ด แล้วก็แบบเป็นกัมมี่ กัมมี่คือเหมือนกับขนมอะค่ะ เหมือนขนมอะ อร่อยนะ เด็กๆก็จะชอบ ก็น่าจะชอบกิน นะคะ เยอะมาก ที่นี่ก็คือวิตามินนี่เยอะจริงๆนะคะ เยอะจริงๆ หลากหลายยี่ห้อนะคะ เซนทรัมนี่มีที่ไทยด้วย น่าจะมีที่ไทย ก็ดีเหมือนกันตัวนี้นะคะ ดีเหมือนกัน Woman สำหรับผู้หญิง 50 อายุ 50 ขึ้นไป เขาจะมีสำหรับผู้หญิง 50 ขึ้น 40 50 60 อะไรอย่างนี้นะคะ มีเยอะหลากหลายกลุ่มมากนะคะ ส่วนตัวนี้สำหรับผู้สูงอายุ อันนี้บำรุงสายตา นะคะ เกี่ยวกับสายตา แล้วก็ Memory นี่คือบำรุงสมอง นะคะ ความจำอย่างเงี้ย สำหรับผู้สูงอายุ Brain Support นะคะ บำรุงสมอง คนสูงอายุเยอะมากนะคะ ที่นี่คนที่นี่ 70-80 นี่คือ ยังขับรถ อยู่เลยนะคะ ยังแบบวัยรุ่นอยู่เลยนะคะ แล้วก็กลุ่มนี้เป็นเสริมภูมิต้านทาน เดี๋ยวนี้ออกมาเยอะค่ะ เสริมภูมิต้านทานบูสต์ภูมิคุ้มกัน 24 ชั่วโมง มีกราฟให้ด้วยว่าเปรียบเทียบเลยนะ ถ้าคุณกิน ผลิตภัณฑ์แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ของภูมิคุ้มกันคุณจะเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ เสริมภูมิคุ้มกันอีกเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ออกมาเยอะมาก ออกมาใหม่เยอะมากเลย กลุ่มเสริมเพิ่มภูมิคุ้มกัน เพราะว่า โรคระบาด โควิดเยอะใช่ไหมคะ เราก็ต้อง ป้องกันตัวเองด้วยนะคะ ทั้งภายในภายนอก นะคะ อันนี้ก็ กลับไปนอน <laughs> back to sleep เคยเป็นนะคะดิฉันก็เป็นนะ คือตื่นมาแล้วก็ไม่หลับอะ <laughs> ตื่นมาแล้วก็ไม่หลับ เราต้องแบบใช้อาหารเสริมช่วยให้เราหลับ นะคะ นี่ก็เป็นกลุ่ม อันนี้อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ เมลาโทนิน แล้วก็ยี่ห้อนี้ อันนี้กินอยู่นะคะ Calm My Body อันนี้ดีมากสำหรับแบบเวลาเราทำงานหรือเราคิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรากลับบ้านใช่ไหม แล้วเราแบบ เหมือนเราต้องการให้สมองเรา ผ่อนคลาย แล้วเราก็จะได้พักผ่อนอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มีผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ นะคะ อันนี้เกี่ยวกับ โบน เกี่ยวกับกระดูกนะคะ บำรุงกระดูก โคคิวเทนนี่ช่วยบำรุง ในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจ นะ หลอดเลือดหัวใจ น้ำมันปลานะคะ น้ำมันปลา ก็สมองสายตาความจำนะคะ มี 1,200 มิลลิกรัม นะคะ มีหลากหลายนะคะ มีหลากหลายมากๆเลย ก็เราก็ต้องเลือกให้เหมาะกับ สุขภาพของเรา วัยของเรานะคะ วิตามินดี วิตามินซี อเมริกาเขาเรียกวิตามิน <laughs> บ้านเราเรียกวิตามิน <laughs> มาที่นี่ตอนแรกงงเลยเนาะ อะไรไวตามิน โอเค ไวตามิน <laughs> นะคะ วิตามินซีกัมมี่ อันนี้อร่อยนะคะ วิตามิน B12 กัมมี่ ช่วงนี้ ซื้อ1แถม1นะคะ ช่วงนี้ลดราคา ลดราคา นะคะ ก็น่ากินน่าใช้เลยนะคะ ก็ ที่นี่คือเรื่องวิตามิน เรื่องอาหารเสริมเนี่ย เขาจะเป็นปกติไม่แปลก แต่ถ้าอยู่เมืองไทยบางที เรากินอาหารเสริมอย่างเงี้ย เราก็จะกลัวใช่ไหมคะ มีอย.มีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ที่นี่เขามีนะคะ เขาก็มีอย.มี เอกสารรับรองทุกอย่างนะคะ ปลอดภัย นะคะ ก็รีวิวให้เห็นนะคะ ว่ามันเยอะจริงๆ หลากหลายจริงๆ ค่ะ ส่วนสุดท้ายก็อันนี้เป็นที่ตัวเองใช้อยู่ที่บ้านนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ที่ใช้ทั้งหมด อันนี้ส่วนหนึ่งนะ มีทั้งแบบเป็นชงดื่ม มีทั้งแบบว่าเป็นเม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สุดท้ายนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะคะ สวัสดีค่ะ